โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยครับ อันนี้อยู่กับผมในช่องเกมออนไลน์กันอีกเช่นเคยครับ แล้ววันนี้ครับเราก็มาอยู่กันในเกม SF Remaster หรือว่าเกม Special Force Remaster นั่นเองครับ ซึ่งเกม SF นะครับผมก็เปิดจริงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็ จะพาไปดูในส่วนของการ ตั้งค่านะครับผม นี่ครับผมในการตั้งค่านะครับ บัญชีนะครับ ก็สามารถ โยงเป็น Google ก็ได้ครับ หรือว่าเป็น Facebook ก็ได้ครับ ส่วนภาษา ก็เป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ตอนแรกมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ให้เรามากดตรงนี้ครับผม อันนี้นะครับ ภาษานะ เป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วครับ ก็ไม่ต้องห่วงครับผม กราฟิกก็ ปรับต่ำสุดได้ เป็นต่ำได้ เป็นปานกลางได้ เป็นสูงได้ครับ แต่ผมเป็นต่ำนะ เพราะว่าผมอัดในมือถือครับ ฟิลเตอร์หน้าจอ เอฟเฟกต์เงา ก็เปิดได้นะ post effect ก็ได้ครับ เอฟเฟกต์การฆ่าก็ได้ครับ มีพืชพันธุ์เลยนะ แบบเป็นพวกยงหญ้าครับผม เสียงก็ปรับต่ำปรับสูงได้นะครับผม ตามปกตินะครับ เสียงเกม เสียงล็อบบี้ เสียงวิทยุนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับ ก็ ความไวกล้องครับผม ก็สามารถ ปรับปุ่มได้เหมือนตอน test ครั้งแรกครับผมก็สามารถเข้ามาปรับตรงนี้ได้ครับ ตรงนี้ครับการปรับแต่งปุ่มครับ ความไว scope ไรเฟิลซุ่มยิงครับ หรือว่า ก็คือ sniper นั่นเองนะ แล้วก็ยิงอัตโนมัตินะครับ ว่าจะ ยิงเองก็ได้ หรือว่าจะให้ โทรศัพท์ยิงให้นะครับ gyroscope ก็เปิดได้นะครับ แต่ผมไม่ถนัดนะ ก็เลยไม่ได้เปิดครับ โหมดยิงไรเฟิลซุ่มยิงครับ ก็ แตะหรือปล่อยนะครับผมก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัดนะ โหมดการโจมตีระยะประชิดนะครับ แตะหรือปล่อยก็ได้เหมือนกันนะครับ นั่งแตะ นะครับผม หรือสลับก็ได้นะครับ เดินช้าๆเป็นแตะหรือสลับก็ได้เช่นกันนะครับ อันนี้คือส่วนของ scope กล้อง sniper นะครับ จะสามารถทำให้เป็นสว่างสว่างข้างๆได้ หรือว่าจะให้เป็น scope มืดๆข้างๆแบบนี้ก็ได้ครับ แล้วแต่คนถนัดนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะไป อธิบายในส่วนของการ เล่นกับเพื่อนนะครับ ใครที่ จะต้องการ add เพื่อนนะครับ ให้มาตรงนี้ครับ ตรง3ขีดนะครับ นี่นะจะมีคำว่าเพื่อนอยู่นะครับ ก็ค้นหาตรงนี้นะครับผม กรอก code name นะ เป็นชื่อเพื่อนนะครับ เพื่อนก็จะเด้งมานะครับผม ส่วน ระบบการเชิญเพื่อนเล่นเนี่ยเราต้องทำการ อยู่เซิร์ฟเดียวกับเพื่อนนะครับอย่างผมเนี่ยอยู่ S1 SV1 นะครับ CH2 นะครับ เพื่อนเราก็ต้องอยู่กับเราด้วยกันนะครับต้องให้เพื่อนอยู่ SV1 กับ CH2 เหมือนเรานะครับถึงจะ เล่นด้วยกันได้ครับส่วน การเล่นกับเพื่อนเนี่ย มันต้องทำแบบนี้ครับ เข้าไปที่ห้องจับคู่ครับให้ใครคนใดคนหนึ่งนะครับเป็นคนสร้างห้องนะครับแล้วเราก็ดูนะครับว่า เพื่อนเราเนี่ย เป็นเจ้าภาพอยู่ตรงช่องไหนครับตรงนี้นะมันจะมีคำว่าเจ้าภาพอยู่ครับถ้าเพื่อนเราเนี่ยสร้างช่องนะ สร้างห้องนะครับมันก็จะเป็นชื่อเพื่อนเราเป็นเจ้าภาพครับแล้วก็ สามารถกดเข้าไปเล่นกับเพื่อนได้ครับแต่ต้องย้ำนะครับว่าต้องอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เดียวกันนะครับถ้าไม่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์เดียวกันจะไม่เจอกันนะครับผม ก็โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะไป พาไปดูส่วนใน บรรยากาศของเกมครับว่าในเกมเนี่ยจะเป็นยังไงครับผมเดี๋ยวผมขอตัวไปหาห้องสักครู่นะครับ โอเคครับผมนี่ก็คือบรรยากาศในตัวเกมนะครับเสียงผมวันนี้จะไม่ค่อยสดชื่นหน่อยนะว่าผมเป็นหวัดนะครับ กระตุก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  ยิงไม่โดนแล้วครับโอ้ยผมโดนละ โอ้ยไม่ไหวนะ นี่ก็คือบรรยากาศของภายใน การเล่นคร่าวๆนะครับภาพมันจะดูแบบ เนียนๆหน่อยครับเพราะว่ามันเป็นภาพต่ำนะผมปรับต่ำนะครับใช้ในการอัดคลิปนะครับ สามารถปรับสูงได้นะครับ ไปเพื่อน เฮ้ยมันมาทางนู้นแล้วเพื่อน ตายไหมตายไหมตายตายนะ เฮ้ย เฮ้ยตายไหม ตายไหม ตายเถอะตายเถอะโอ้ไม่ตายนะ โหมดที่ผมเล่นเป็น โหมดตายแล้วตายเลยนะครับไม่ใช่ team deathmatch นะเพราะว่า team deathmatch มันหายากนะครับ หาเจอก็เล่นประมาณแค่ 2-3 คนเองนะผมเลยไม่ได้เข้าไปครับก็เลยเลือก ที่มันมีคนเยอะกว่านะ โอเคครับ red team win ครับผม โอเคครับ เป็นยังไงเพื่อนหน้าต่าง ว่าตรงนู้นน่ะมี นั่นไงว่าแล้ว เฮ้ย โอ้โหผม กดไม่โดนนะ เมื่อกี้เหมือนยิงได้แล้วอะแต่ว่ามันแบบเหมือนชะงักไปหน่อยไง เหลือคนเดียวละ ยังไงเพื่อน ขออภัยเรื่องเสียงด้วยครับเพราะว่าเสียงผมมันไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ครับผมเป็นหวัดนะ หายใจไม่ค่อยออกครับเมื่อคืนนี้นะ ตายไหมระเบิด2ลูก ไม่รอดนะครับ sniper นะครับ
Fire in the hole!
ผมไม่มีระเบิดด้วย
Fire in the hole!
โอ้โหไม่น่าเจอไปเลยนะ ผมว่าโหมดนี้มันนานไปนะเดี๋ยวผมลองไปหาโหมดทีมเดธแมทช์ดีกว่านะครับ โอเคผมเปลี่ยนห้องนะเป็นห้องโหมดเดี่ยวครับยิงได้ทุกคนนะครับไม่มีทีมไม่มีเพื่อนนะครับ โอเคครับ เฮ้ยผมลงตรงไหน โอ้โหไม่ไหว หาไม่เจอนะ มาหมดนี้ค่อยชั่วหน่อยครับยังได้ยิงบ้างนะ โอ้โห อยู่ซี่คู่มาเนี่ยอุ้ยนู่นไง โดดเข้าไม่ได้นะ สวยครับ เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยตรงนี้มีไหมไม่มี ตายไม่ตายด้วยตายแล้วโอ้ไม่ตายนะ นายแล้วเหรอ ตาไปทั่ว ไปไหนแล้ว ตาย เปลี่ยนกระสุนเปลี่ยนกระสุน ไปมาแล้ว โอ้โห โดนหลอย โอเคครับนี่ก็ บรรยากาศของในเกมทั้งหมดนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในส่วนต่างๆเพิ่มเติมนะครับคือว่าเกมเนี้ย พอเข้ามาแล้วมันให้เราเนี่ยล็อกอินด้วย Google ก่อนนะครับแล้วเราก็มาเปลี่ยนที่หลังได้นะครับผม ซึ่งตอนที่เราเข้ามาครั้งแรกเนี่ยมันจะสอน มันจะ ให้เราเลือกซื้อปืนกับตัวละครก่อนนะครับเหมือนตอน beta test นะครับมันให้เรา เนี่ยซื้อปืนกับตัวละครก่อนนะครับมันจะให้ตังค์เรามานะครับเราไม่ต้องเก็บตังค์ซื้อนะครับ แล้วมันก็จะสอนนู่นนี่นิดหน่อยครับ มันก็จะสอนในการหันซ้ายหันขวาหรือว่าเดินนะครับผมแล้วก็ไปยิงบอท 2-3 ตัวครับแล้วก็ออกมาจากเกมได้เลยครับแป๊บเดียวครับในการสอนนะครับ ก็ ในส่วนของ ของขวัญเนี่ยตอนแรกมันก็จะให้ของขวัญมานะครับมันจะอยู่ในจดหมายครับตรงนี้ครับ3จุดนะครับเนี่ยกองจดหมายครับ กดไม่ไปนะ <laughs> เนี่ยมันก็จะอยู่ในกล่องจดหมายครับเมื่อเรารับมาแล้วนะครับแล้วก็มาดูในช่องเก็บของตรงนี้ครับช่องกลางตรงนี้นะครับแล้วก็ดูนะครับว่าเราได้อะไรมาบ้างครับ แต่ของผมไม่รู้มันหมดวันไปยังนะ นี่นะครับของที่ผมได้มานะครับจากกล่องของขวัญนะ สไน AWP 5 วันนะครับ5 วันนะแต่ไม่ได้ใช้หรอก ใช้ไม่เป็น ถนัดปืนกลมากกว่า แล้วก็ Battle Pass ก็มีให้เติมนะครับตรงนี้นะ ไม่ว่าเดี๋ยวนี้เกมไหนๆก็จะมี Battle Pass เหมือนกันนะครับ600 บาทนะครับจะเติมก็ได้ครับผมก็ไม่ห้ามนะ แล้วก็ในส่วนของ แมตช์แบบรวดเร็วคือตรงนี้ครับ นี่นะ ก็เหมือนจะเป็นการสุ่มนะครับสุ่มโหมดเล่นนะก็จะเป็นทีม deathmatch โหมดเดี่ยว หรือว่าโหมดทีมนะครับ มันก็จะสุ่มนะครับผม ก็คลิปนี้เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเกม SF นะครับผมครับตอนนี้ก็เปิดเป็นทางการไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ใน store ไทยนะครับผม สามารถดาวน์โหลดเล่นได้แล้วนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัว ลาไปก่อนแล้วครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวแต่เพียงเท่านี้ครับ ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับไว้เจอกันครับ